มาเด้อจ้ามื้อนี้มากินส้มตำนำกัน ฝานแล้ว นี่ถาดบักใหญ่ๆเลย ตั้งไว้นี่กัน มีสากเฮ็ด ถามสาก โอ้ยตายตำอยู่กับมือเนาะเป็นเป็นนักแล้วใส่มะเขือเทศจ้ะ ใส่มะเขือเทศ ฝานไว้แล้วจ้ะ เราก็ใส่บักนาว บักนาวอยากเปรี้ยวก็ใส่ หน่วยหนึ่งได้เลยจ้ะ ใส่บักพริกใส่กระเทียม ใส่บักนาว แล้วก็ตำด้วยน้ำปลาร้า อูมามิไม่ต้องนะคะไม่ใส่อูมามิหนึ่ง สอง สาม เพราะว่าในน้ำปลาร้าเขาเจ้าก็คงจะใส่อูมามิโพดโพบักโม่บักแตงแล้วล่ะ <laughs> ยั่วให้ มันเข้ากันเนี่ยจ้ะ น้ำปลาร้าที่เขาซื้อเขาเจ้าก็คงจะปรุงเสร็จสรรพแล้วจ้ะ ตามด้วย บักฮุงเส้นบักฮุง ถาดบักใหญ่ๆหนึ่งอร่อยจ้ะแต่ว่าตำแค่พออิ่ม ตำกินบ่หมดดอกจ้ะ เอาแค่ อร่อยอร่อยก็พอนะคะ อุ้ยสีสันสวยงามเป็นตาแซ่บ กลืนน้ำลายลัดเลยจ้ะ เข้ากันแล้วตักซิม อืม ใช้ได้จ้ะ แต่ เอาอีกจักหน่อยกันนะ <laughs> มาเด้อมาเด้อมากินนำกัน อืม ยำยอ กดกดกด ใส่จัดเนาะ มาเด้อจ้ามาเด้อมาเด้อกินนำกันแซ่บๆ